เอาไงต่อบาลู เอาไงดีต้นไม้ทำไงเขาเดียวช่วยเขาได้บ้างอะ เออทำก่อนแป๊บนึง
ขนมขนม
ให้บาให้บาลูกินก่อน ทุกคนงานเข้าแล้วทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาแล้ว ลาซูหายต้นไม้ให้เจ้าที่ทางก่อนนะเออ
ลาซู
ลาซู พรุ่งนี้เช้า ตามหาแต่เช้าเลย
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ
ผมคิดว่า ลูกชายเขาไม่น่าจะไปไกลมากทุกคนเพราะว่า อาจจะแค่หลบไม่ให้เราเจอตัวแค่นั้นเองอาจจะซ่อน สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านเลยครับผมอยู่กับเราสองคนช่อง
ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนฮะจะไปไปไหนกันต้นไม้ลอง present ภาษาไทยเลยอะ
เราจะไปเยี่ยมคนป่านะครับ
ครับผมจะเอาอะไรไปให้คนป่า
เอาขนมไปให้คนป่า
ใช่ซึ่งเราก็ไม่มีเยอะนะเราก็แบ่งๆคนป่ากินคิดว่าขนมป่องนี้ก็ถือว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจที่เราตั้งใจให้เขาต้นไม้นะแล้วก็คิดว่าก็คงจะให้ครอบครัวทานได้เพราะว่าค่อนข้างจะหลายชิ้นเหมือนกันทุกคนนะเราอาจจะมีไม่มากแต่เราตั้งใจที่จะให้
ใช่ครับ ใช่ครับ หลายชิ้นเลยครับเยอะเต็มกระปุกเลยครับ
ใช่ผมก็ เราจะมุ่งหน้าเดินเท้าเข้าไปที่บ้านของคนป่าหรือว่ากระต๊อบคนป่าไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่าเพราะว่าเรามาก็เย็นมากครับทุกคนนะนี่ก็สามโมงกว่าจะสี่โมงละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ฟ้าค่อนข้างจะครึ้มมากทุกคนดูดิ มันก็ดูเหมือนจะมืดๆหน่อยทุกคนนะจริงๆยังไม่มืดมากเท่าไหร่แต่ฟ้าครึ้มต้นไม้คิดว่าวันนี้จะเจอคนป่าไหม
ต้นไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอเหมือนกันนะครับ
ไม่แน่ใจนะ ใช่คือเราตั้งใจจะมาหาเขามากนะเพราะว่าอยากรู้ว่าเขาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เอาขนมมาให้ด้วยครับ
ใช่เป็นอยู่ไงบ้างสบายดีหรือเปล่าหรือว่ามีแบบมีปัญหาไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ไปหาคนป่ามาต้นไม้แล้วก็ลูกเขาล้ม หัวฟาดพื้น ลูกคนกลางของคนลูกคนโตเขาอะ
ตรงไหน
แล้วก็เหมือนจะมีปัญหาเรื่องสมอง
ตรงไหนครับ ลื่นตรงไหนครับ
ตรงห้วยเลยน้ำตกเลยแล้วก็พี่ไปครั้งก่อนเหมือนลูกเขาอะจากกุกุฟื้นมาเหมือนมีอาการแปลกๆอะเหมือนกลัวเราอะกลัวพี่อะจำพี่ไม่ได้แล้วก็เหมือนกลัวพ่อเขาด้วยตอนนี้อาการไม่รู้ดีขึ้นหรือยัง ผมเลยกลับมาก่อนเพราะว่าพ่อคนป่าพ่อเขาอะ บาชูอะ บาชู
ใช่ครับบาชูครับ
ใช่ป่ะ ลูกเขาชื่ออะไรนะ พี่พี่พี่ไปครั้งก่อนลูกเขาชื่ออะไรบาซูหรือเปล่าพี่จะพี่ไม่ไม่แน่ใจ ลาชูเออลูกชื่อลาซูลาซูแล้วพ่อชื่อบาชู
ใช่ครับ
ไปพี่งั้นไม่เสียเวลาดีกว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกทีคนนั้นนะเราตั้งใจไปเยี่ยมคนป่าด้วยไปดูอาการลูกเขาไปทุกคน
ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องพี่แฝดพาไปเลยครับ
ครับผมไป โอเคไปเดินทางไปหาคนป่ากันทุกคน let's go ไปทุกคนก็เริ่มเดินทางทุกคนเหมือนจะมีพายุเข้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกิ่งมงกิ่งไม้ล้มลงมาเยอะมากทำให้การเดินทางก็จะ เชื่องช้านิดนึงทุกคนนะ ไปต้นไม้
นะครับ
เหมือนรกขึ้นต้นไม้นะเส้นทางเนี้ย
ใช่ครับเหมือน
เพราะว่าบางเส้นทางเราก็ไม่ค่อยถ่ายพี่ดูเราเห็นว่ารกแล้วก็เลยรีบถ่ายพี่บอกไว้ก่อนว่า อาจจะเดินทางถึงช้ากว่าปกติ ค่อนข้างรกมากทุกคนตอนนี้บอกเลย เหมือนลมพายุเข้าหรือเปล่าต้นไม้
น่าจะ
เรามาครั้งก่อนไม่รกงี้นะ
ใช่ครับ
ไป
พายุน่าจะเข้าหนัก
ทางนี้ง่ายกว่าต้นไม้พี่ว่าทางนี้สะดวกกว่าทางนี้เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้หน่อยทางนี้มันรกเกิน ทางนี้มา ทางนี้โล่งกว่าต้นไม้นี่นี่ทางนี้เดี๋ยวทางนี้โล่งกว่า
ไปกันครับ
ไปแล้วก็ได้พกมีดที่เรา ให้พี่พี่พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งส่งให้เรามาทุกคนแล้วเราไปลงอาคมเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ต้นไม้เนี่ยจะมีดอย่างที่พี่ พี่ฟ้าส่งมาให้
เจอแล้วครับ
ค่อนข้างจะ
คม
คมมากต้นไม้ลองทุกคนเมื่อกี้ต้นไม้ลองจับดู สวยต้นไม้บอกชอบมากพี่แต่ผมไม่สามารถให้น้องพกติดตัวได้เพราะว่าอันตราย ผมเลยพกไว้เองดีกว่า
มันเยอะมากเลยครับ
รกมากนะ
ใช่ครับ
ต้นไม้จะดูดูได้เพราะว่าทางมันค่อนข้างจะรกกว่าปกติอ่ะ
ยากขึ้นไหวมากฝนตก
อืม บรรยากาศดีทุกคน ฟ้าครึ้มมากเลยพี่ กลัวฝนตกเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ก็เสี่ยงๆอยู่พี่อยู่ดิ มืดมาเลยพี่ ก็เฮ้ยต้นไม้นี่ลูกนี่เพิ่งเจอเนี่ยเรามาหลายครั้งไม่เห็นเจอเลย มันคือลูกอีกอย่างต้นไม้ เป็นเม็ดๆเลยดิ อุ้ย
คันนะครับลงเนี่ย
คันเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เคยโดนนี่แต่ว่าเคยโดนมาก่อน
ใช่ครับโดนคัน
<laughs> ทุกคนครับจะบอกว่า ต้นไม้ไปปลูกข้าวกันมาทุกคนนะก่อนหน้านี้ เมื่อวันก่อนปลูกข้าวกันมา ก็สนุกกับต้นไม้ปลูกข้าวภูเขา
ถูกครับเอ้ยสนุกครับ
สนุกว่ะ สนุกชอบชอบ
ไม่ได้ปลูกเยอะมันไปก็ใกล้เสร็จแล้ว
โอเค <laughs> เหรอ
ใช่ครับ
โอเคพี่งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอ เดินทางก่อนถ้า ใกล้ถึงหรือว่าจะถึงถึงที่พักคนป่าแล้วจะ อัปเดตจะถ่ายพี่ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูไปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะก็ขอรีบเดินทางก่อนเดี๋ยวมันจะมืดแล้วก็กลัวจะไม่เจอคนป่าไปแล้วมา let's go
Let's go
ไปทุกคน
เดินมาได้ สักพักแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่า ต้นไม้
ครับ
ต้นไม้ได้ยินป่ะ
ได้ยินครับ
เนี่ยได้ยินป่ะ มันเขา คนเสียงคนกำลังเรียก อะไรสักอย่าง เฮ้ยต้นไม้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไปต้นไม้ดูก่อนดูก่อนใจเย็นใจเย็น
ใช่ครับ
ใช่คนป่าเปล่าใช่คนป่าเปล่า เฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ
ใส่เสื้อสีแดงครับ
ไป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 ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสมิงหรือเปล่าสมิงหรือเปล่า อ่ะมีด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 อาคมมีดอาคม ถือไว้ไว้พี่ถือดีกว่าปลอดภัยกว่า
โอเคครับ ใช่ครับเสื้อกระเลี่ยงสีแดงครับ
เฮ้ยนี่เสื้อที่เราให้คนป่าไว้นี่ พี่ให้คนป่าไว้ตัวเนี้ย
เขากำลังไปไหนครับ
เฮ้ยไปมึงพี่ไม่มั่นใจกลัวเป็นสมิง
ลอง
ทุกคนดูดิทุกคนดู ทุกคนคิดว่าใช่คนป่าไหมที่เป็นพ่อคนป่าปะที่ชื่อ เขาตามหาลูกเขาอยู่ชื่อลาซูลูกเขาอะ
ใช่หรือเปล่าครับ
นี่เขาเรียกอยู่ลาลาซูลาซูเนี่ย พ่อชื่อบาลูทุกคน แล้วทักเขาดีป่ะลองเรียกป่ะ
ลองลองลองเรียกดูครับ
บาลู
ลอง
บาลู ใช่ป่ะ เฮ้ยบาลูยินบาลูบาลู ใช่คนใช่บาลูไหม
เขาไปไหนครับ
เจอเขาเจอเขาเจอเขาเจอ บาลู ไปไหนบาลูไปไหน
ระวังด้วยนะครับ
ใช่บาลูบอกว่าแน่ใจบอกต้นไม้
พี่ใหญ่ระวังด้วยนะครับ
อะไรนะต้นคนป้าอะไรนะ ลูกหายเฮ้ย ไม้ ไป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 ดูเขาก่อน โหลูกเขาหาย
เดี๋ยวก่อนนะครับว่าอ่านดีใช่
มามา ใช่ใช่ ใช่บาลูไหมเนี่ย โอ้ลาลาชู หายลูกชายเขาชื่อลาชูใช่ป่ะลาซู
ใช่ครับ
ลาซูหายทุกคนพี่พี่เฮ้ยลูกเขาหายเหรอ วันก่อนผมเจอลูกเขาอาการเหมือนแปลกๆเหมือนจำเขาไม่ค่อยได้
วันใช่วันนั้นนะที่ลื่นลื่นล้มเหรอครับ
มาวันนี้ลูกเขาหาย ใช่ที่วันก่อนเขาลื่นล้มเขาจำไม่ได้ไง จำพี่ก็ไม่ได้แล้วก็จำพ่อเขาเองไม่ค่อยได้ด้วยมันจะกลัวด้วย เกิดปัญหาทุกคนมา บาลูมานี่ก่อนมานั่งคุยกันก่อน บาลู บาลูมานี่ก่อน นี่นั่งคุยนี่บาลูนั่งคุยนี่ตรงหินนี่ บาลูมานี่ บาลูหาย งานเข้าทุกคนงานเข้าแล้วลูกชายเขาหายลูกชายคุณป้าหาย ลาซูชื่อลาซูพี่ผมขอตั้งชื่อเขาทีผมจำชื่อเขายากมากเลยลาซูบาลู ลาซูบาลูนั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่ บาลูมานั่งนี่ก่อนขอคุยกันก่อน มามามาคุยกันก่อนอยากรู้ว่าหายได้ไง ฮะ
ฮะ
วิ่งหนี
วิ่งหนีครับใช่ครับวิ่งหนี
ลูกวิ่งหนี แล้วหนีได้ไงทำไมถึงหนีอะหนีทำไมอะ ฮะ อ๋อตั้งแต่วันที่หัวฟาดพื้น
ใช่ครับ
จากนั้นก็ไม่ปกติเลยมันจะมีอาการแปลกๆตั้งแต่ผมอยู่วันนั้นละ อ๋อจำไม่ได้เหรอ บาบาเอ่อลาซูจำไม่ได้เหรอจำจำบาลูไม่ได้เหรอ ผมผมขอตั้งชื่อเขาใหม่ดีกว่าผมจำชื่อเขายากมากขอตั้งชื่ออย่างที่พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหนึ่งคนนะขอให้พ่อชื่อสมชายใช่ปะ
ใช่ครับ
สมชายหรือแม่ชื่อสมหญิงนะสมชายบาลูบาลูเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกชื่อนะ บาลูขอเรียกชื่อใหม่ได้ไหมบาลู สมชายบาลูชื่อสมชายได้ไหม
ดูเขาก่อนได้ไหม
แป๊บนึงคุยเขาเรื่องลูกก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนชื่อเขาตอนนี้
ใช่ครับ
ตอนนั้น เอาวะบาลูหิวไหม
ขนมไหมครับ
คนป้าหิวไหมคนป้าหิวน้ำ
หิวน้ำหิวน้ำ
หยิบน้ำหยิบน้ำไปหน่อย
ตั้งแต่เช้า
อะไรนะ
ผมมาตั้งแต่เช้า
เอามาตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ตั้งแต่เช้าเหรอ เราออกมาตั้งแต่เช้าพี่แปลว่า ผมมาช้าไปนะทุกคนนะลูกเขาหายตั้งแต่เช้าแล้วพี่
นี่นี่ครับ
มาลูกินน้ำก่อนมาลูกินน้ำก่อน
บาลูครับ ลุง
โอ้เป็นห่วงคิดถึงยาซูลาลาลาซู กินน้ำก่อนคนป้ากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เขาหิวน้ำมากทุกคนไม่ได้พกน้ำมานะ เอาไงดีอะต้นไม้
กินกินดี
ช่วยอะไรเขาได้บ้างอะ มารู้แล้วแล้วลาชูไปทางไหนอะรู้เปล่า
ไปเขา
เราเยอะชุมชนเราเยอะดีทางไงว่าไม่ละ ทุกคนเอาไงดีวะทุกคนขอให้ให้บาลูนั่งพักกันแป๊บนึงคนนะขอถามอาการบาลูก่อนว่าน้องไปทางไหนยังไง คนบาลูก็ขึ้นไปนั่งบนหินเพื่อ
ขนมไหมหิวข้าวป่ะครับ
เอาไงต่อบาลู เอาไงดีต้นไม้ทำไงเขาเดียวช่วยเขาได้บ้างอะ เออทำก่อนแป๊บนึง
ขนมขนม
ให้บาให้บาลูกินกัน ทุกคนงานเข้าแล้วทุกคนตอนนี้เราเจอปัญหาแล้ว ลาซูหายต้นไม้ให้เจ้าที่ทางก่อนนะเออ
ได้ครับ
ให้ไปสักชิ้นหนึ่งเจ้าที่ทางให้เราให้เราช่วยเปิดป่าเราด้วย ต้นไม้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วยตามหาลาซูด้วยตามหาลาซูด้วย
ยาก
ช่วยหาลาซูด้วย
ต้นไม้แกร้องไห้แล้วต้นไม้ แค่แค่กองดูเลยกี่กองดูที่กับผม
นี่ครับ คุณลุงคุณป้าครับนี่ครับ
มารู้กินก่อนมารู้กินเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว
ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
แกก็ไหว้ค่ะแกอยากเราช่วยต้นไม้แกที่แกไว้อยากให้เราช่วยไง
เอา เอา
เอาไอเดียต้นไม้ เราช่วยอะไรเขาได้บ้างอะบาลูอะ บาลู ลาซูลาซูลาซูไปทางไหนลาซูวิ่งไปทางไหน ไม่รู้เหรอ ก็คือตอนนั้นลาบูไม่อยู่เหรอเอ้ยลาบาลูไม่อยู่เหรอ
นี่
อ๋อรอนอยู่
นี่ ขนมอยู่นี่นะครับ
อ๋อทุกคนตอนที่ลาซูหายไปออกไปจากบ้านอะบาลูหลับอยู่พี่ ไม่รู้ว่าลาชูคิดอะไรยุ่งแกทุกคนนะมันมี กระทบกระทั่งทางสมองทำให้ กลัวหวาดระกลัวมันระแวงแล้วก็เหมือนความจำไม่ค่อยดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ วันที่เกิดเหตุอะผมก็อยู่ แล้วผมก็ตกใจที่ลาซูอะอยู่ๆก็กลัวผมแล้วก็จำพ่อตัวเองไม่ได้ผลักผมออกผลักพ่อตัวเองออก ลาบูแล้วลาชูกินข้าวยังที่ออกไปจากบ้านอะ ยังไม่กินด้วยเหรอ
ยัง
โอ้งานเข้าแล้ว แล้วไม่รู้ตอนนี้ก็หนีไปไหนผมว่าจะหนีไปแต่ว่าอาจจะไปไม่ไกลคิดว่าไง อาจจะหลบไปเพื่อให้พ้นจาก ลาบูจากพ่อเขาหรือเปล่า ผมว่าเป็นไปได้ให้พ่อเขาไม่เจอตัวเขาหรือว่าเขาไม่เจอพ่อเขาอย่างเงี้ย แล้วลาบูลาลาบูบอกบอก
อืมอะไรนะ
อะไร
พ่อ
ลาซูตีแม่ตีน้อง
ใช่เหรอ ก็คือหนีมาจากถ้ำใช่ไหม งานเข้าอะตอนนี้คือลาซูอาการหนักทำร้ายพ่อทำร้ายแม่แล้วตีกับน้อง แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ จะจะทำร้ายใครต่อหรือเปล่า
ใช่
โอ้ ยุงเยอะมากลาบู โอ้ยทุกคนนี่ต้อง ไม่รู้จะเราหาตอนนี้จะทันหรือเปล่าเพราะว่านี่มันก็เริ่มเย็นมากแล้วสี่โมงกว่าละ
ใช่จะจะมืดแล้ว
ยิ่งกลัวฝนตกอะ
อากาศครึ้มอยู่ด้วย
ลาบูใจเย็นใจเย็นลาบูใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจใจ
ปลอบใจเขาหน่อยให้คนน้ำ
ใจเย็นก่อนครับ
เอาคนน้ำวางวางเอาพี่ก่อนมา ลาบูใจเย็นลาบูใจเย็น
ใจเย็นก่อนนะครับ
เอาไงดีวะ
เอาขนมเลยนะครับ
ถ้าตามหาตอนนี้ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าลองไปหาดูสักพักก็ได้ ลองไปหาดูก่อนถ้าเจอไม่เจอให้ให้รู้ไป ดีกว่าไม่ทำอะไรสักอย่างทุกคนลองไปหาดูก่อน เก็บไว้มาใช่ไหมแต่ไม่ต้องถือไปตามหาลาไอลาลาซูกัน ต่อไปไอ ลาบูจะไปตามหาก่อนใช่ไหม
จะไปไหนครับ
ทุกคน ไม่แน่คืนนี้เราอาจต้อง นอนเป็นเพื่อนลาบู ที่กระต๊อบหรือเปล่า แต่ว่าต้องกลับไปเอาของเตรียมของนอนก่อนพี่ เฮ้ยลาบูไปทางไหนดี ทางนี้เหรอขึ้นผาพี่เหรอโอ้ย ไม่ไหวเปล่า
ไหวครับ
ไป ทุกคนเราก็ ไปช่วยกันตามหา ลาซูก่อน ลาซู
ลาซู ลาซู
ลาซู จะขึ้นเขานี้ไปต่อแล้วกันนะ
ลาซู
แกก็เสียใจมาก มันวิตกกังวลและกลัวลูกกลายเป็นอะไรไป ลาซูอยู่ไหน
ลาซู
กัด เราก็ไม่กล้าแยกย้ายกันหากลัวจะหลงทางกันนะทุกคนเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกับป่าละแวกนี้
ลาซู
ลาซู ดูตูดเยอะมาก ลาซูอยู่แถวนี้เปล่า พ่อแม่มาตามหา
ลาซู
ไม่รู้ขึ้นเขาอีกไกลแค่ไหนทุกคน แต่ว่าเราต้องคิดคำนึงถึงความปลอดภัยนะ ถ้าฝนตกเลยขึ้นมาลำบากแน่ทางทางขึ้นอย่างเงี้ยยิ่งลื่นเลย
ลาซู
ลาบู บาลู เรากลับไปตั้งหลักก่อนไหม ผมคิดว่าถ้าเรายิ่งไปยิ่งมืดยิ่งอันตรายแล้วก็เราจะอาจจะหาทางกลับลำบาก บาลู ใจเย็นเดี๋ยวต้นไม้กับใหญ่
เย็นครับ
ต้นไม้กับใหญ่ช่วยตามหาแน่ๆไม่ทิ้งหรอก
ใช่ครับ
ไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวแน่เดี๋ยวคืนนี้ ต้นไม้กับใหญ่จะอยู่กับบาลูจะนอนกับบาลูโอเคไหมได้ป่ะ
เห็นไหมครับ
จำนอนด้วยจะไปเอาของนอนก่อนจะไปนอนที่กระต๊อบกันแล้วก็ พรุ่งนี้เช้า ตามหาเช้าเลย
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นครับ
ผมคิดว่า ลูกชายเขาไม่น่าจะไปไกลมากทุกคนเพราะว่า อาจจะแค่หลบไม่ให้เราเจอตัวแค่นั้นอาจจะซ่อนตัวอยู่ เชื่อว่าไม่ไปไหนไกลทุกคน แค่หยาดหวั่นระแวงอยู่เพราะว่าเหนียวมาจากถ้ำนะพี่พี่นะ ไปพี่พี่เดี๋ยวผมขอ ปลอบใจ บาลูก่อน อะไรวะ ต้นไม้ต้องกลับไปเอาของที่นอนก่อนต้นไม้แล้วก็เอาของมาให้เขากินด้วย
ใจเย็นครับ
ของคืนนี้
โอเคครับ
แล้วก็ไปเอาที่นอนเราเต็นท์ก็ได้เอาเต็นท์มานอน ไม่รู้จะถ่ายพี่ทันทันอีกหรือเปล่าเพราะต้องเก็บแบตเตอรี่ไว้ใช้ตามหา
ใจใจเย็นๆครับ
ลาซูต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยตามหา ลูกครับ
เฮ้ย มาลาชู มาลูมาลูนี่นี่นี่ ลาชู ลาซู ลาซูนี่ทำไม เมื่อกี้หลังก็ไผ่นี่ พี่เห็นเลย นี่ยืนมองเหมือนแอบมองอยู่อย่างเงี้ยเหมือนดูว่าเราทำอะไรกันอยู่อะ
แล้วไปไหนแล้วครับ
ลาซูลาซู ลาซูแอบมองอย่างนี้ทุกคนแล้วก็วิ่งไปข้างบนแล้ว มันนี่แล้วทุกคน คุณป้าระวังล้มคุณป้า ลาบูระวังล้มลาบู ไอ้บาลูนี่ว่าไม่ใช่ลาบู บาลู เจอไหมเฮ้ยเมื่อกี้แบบนี้อย่างนี้ลาบู บาลูบาลูอย่างนี้ ผมว่าจะสับสนกับชื่อเขาผมขอเปลี่ยนชื่อเขาดีกว่า ชื่อสมชายดีกว่าง่ายกว่า สมชายลองสมชาย แบบนี้จริงๆนะเมื่อกี้เห็นจริงแต่ว่ากล้องอาจจะเห็นไม่ทันน้องมาไอ้ไอ้ลูกชายวิ่งไวมากทุกคน นี่ไงร่องรอยมันมีอะไรเนี่ย เจอปะเหมือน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 มันมันอยู่อย่างเงี้ยร่องรอยการล้มของต้นไม้เจอปะทุกคน พวกหญ้ามันล้มเจอปะพี่พี่
เหมือนยำอ่ะ
ใช่มีรอยเดินย่ำอย่างเงี้ยใช่อยู่อย่างงี้ เหมือนหลบพ่ออยู่อ่ะหลบไม่ให้พ่อเจอตัว ลาซู หนีเฉยเลยพี่หนีหนีเราเฉยเลยทุกคน แต่ว่าอย่างดีที่เรายังเจอตัวทุกคนทำให้เรามีความหวังแล้วน้องยังอยู่นะ น้องยังไม่เป็นไรยังอยู่ที่แอบตัวอยู่แอบแอบซ่อนตัวอยู่ ลาซูออกมา จะหนีทำไมลาซูไม่เป็นไรไม่เคยทำร้าย
ลาโซ
อะไรวะ จ้องนี่เรายังจะเลย ลาซูลาซูครับออกมา น้องหนีพวกพี่ไม่ทำร้ายอยู่ด้วยกันมามากินข้าว
ลาโซ
มา มารู้ระวังระวังตกต้นไม้ระวังตกบอกเขาลงมา ตกไปขาหักนะสูงนะ บาลู บาลูลงมาก่อนจะตกบาลู
บาลูใจเย็นๆครับ
กลัวเขาเสียสติมากคนกลัวเขาจะบ้าไปพี่ ลาซูออกมาลาซู
จะไปไหนครับ
เขาแบบเป็นห่วงลูกเขามากต้นไม้มันเขาเป็นห่วงจริงๆนะ ต้นนี้มันจะโค่นลงมาเกิดจากลมพัดหรือเปล่า
ลาโซ
ก็ยาวซะด้วย จะไปตามหาเมื่อกี้เจอทุกคนเจอชัดๆเลยแต่ว่าผมแพนกล้องมาไม่ทันนี่พี่ โห แกยืนมองหลังกอไผ่อย่างนี้ใช่ปะ ผมหันกล้องผมหันหน้าปุ๊บแกหนีเลยทุกคนวิ่งไวมาก
ใช่ครับ
มันแกกลัวเราอะมันแกระหวาดระแวงตัวเราอะทุกคน สมองเสื่อมมันแกกลัวแกไม่ไว้ใจมันแกขาดความมั่นใจตัวเราอะ บาลูลงมาก่อนบาลูลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวตกลงมาก่อน แกก็ไม่ยอมลงอีกทีนี้ ไปหาต่อไปไปหาต่อต้นไม้ไป
ไปครับ
อีกสักหน่อยหนึ่งไป
ไปกันครับ
ลาซู ต้นไม้มา
ลาซู
คนป่าผมก็เดินตามหาลูกอยู่ทุกคนนะ ลาซู
ลาซู
ไม่รู้แกเป็นยังไงแกทุกคนแกวิ่งหนีเราเฉยทุกคนงงมากเลยพี่ ลาซูออกมาลาซูออกมาคุยกันไม่ต้องกลัว ไม่มีใครทำอะไรลาซูเลย
ลาซู
แค่นี้ทำไมวะงงมาก ไปทำไมคนที่ผมขอต้นไม้ขอรีบตามหาก่อนนะแต่ถ้าเจอจะรีบอัปเดตแต่ถ้าไม่เจอก็คงต้องหาต่อพรุ่งนี้ต้นไม้นะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่สามารถบอกได้ว่าจะเจอหรือเปล่า ว่าน้องมันหนีเราอีกไกลแค่ไหนไปทุกคนขอรีบลาบูจะรีบตามหาลาบู เดี๋ยวรีบตามหาก่อนนะ เดี๋ยวไงถ้าเจอไม่เจอค่อยอัปเดตพี เอฟ ซี ทุกท่านให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่สามารถการันตีได้ตอนนี้ยัง ยังอยู่ช่วงวิกฤตอยู่ทุกคนไป
ใช่ครับ
รีบไปตามหาตัวน้องก่อนไป
ไปครับ